คำว่าเพื่อนนั้นยิ่งใหญ่มึงก็ฮู้ดีแก่ใจ เวลาเฮ็ดผิดพลาดพลั้งมึงก็ควรจะให้อภัย มึงบ่ควรจะทิ่มจะตัดขาดเป็นไปบ่ได้ให้มึงจื่อเอาไว้คำว่าเพื่อนนั้นอยู่ที่ใจ เวลาเขาล้มมึงควรพยุงเขาขึ้นมา เวลาโศกเศร้าควรเฮ็ดให้เขานั้นเฮฮา เวลาเขามีน้ำตา มึงควรจะอยู่ข้างๆ เวลาเขารู้สึกอ้างว้างหมดหนทางจะเดินต่อ มึงควรบอกเขา อย่าฟ้าวท้ออย่าฟ้าวท้อชีวิตบ่ได้หมดเท่านี้ความหวังยังมีจงเดินไปต่อ อย่าไปง้อโชคชะตาตื่นเช้ามากับมือใหม่ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด มันบ่มีคำว่าสายชีวิตเมื่อเกิดมาจากมือ มันต้องมีตาย ถ้ามื้อใดมึงรู้สึกโศกเศร้าและเดียวดายอยากให้ฮู้มึงยังมีเพื่อนที่จะซอยมึงได้ เพราะคำว่าเพื่อนนั้นสำคัญและมันมีความหมาย
เกาะตาปูหรือเกาะตะปูเนี่ยฮะที่พี่น้องเคยได้ยินกันนะฮะเป็นเกาะโขดหินขนาดเล็ก ซึ่งตั้งอยู่ทางด้านเหนือในเวิ้งอ่าวของเกาะเขาพิงกันนะฮะ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาในท้องที่ตำบลกะไหลอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะฮะห่างจากที่ทำการอุทยานไปตามลำคลองเกาะปันหยีเป็นระยะทางประมาณสิบห้ากิโลเมตรฮะ เกาะตะปูนี้ก็มีลักษณะ เป็นเกาะเดี่ยวนะฮะส่วนบนโปนออกแล้วก็คอดกิ่วลงมาบริเวณฐานฮะเหมือนกับตาของปูนะฮะเขาเปรียบเทียบกันแบบนั้น การชมเกาะตะปูเนี่ย ต้องชมในระยะไกลจากเรือหรือจากสันดอนของเกาะเขาพิงกันนะฮะไม่สามารถขึ้นไปบนเกาะได้ฮะ ตามภาพที่พี่น้องเห็นนะฮะเขาตาปูเนี่ยจังหวัดพังงาเนี่ย เท่าที่ทราบกันดีก็คือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศไทยเรานะฮะและระดับโลกด้วยเพราะอะไรครับเพราะเคยเป็นฉากถ่ายภาพยนตร์ก้องโลกเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ ล่าสุดนั้นนะฮะก็มีข่าวจากการสำรวจของทางการไทยฮะ เขาตะปูเนี่ยก็กำลังเผชิญความเสี่ยงที่พังพังคลืนลงมาแน่นอนนะทำให้ รัฐมนตรี กระทรวงทรัพย์เนี่ยสั่งให้เจ้าที่ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งสำรวจและปรับเมินเสถียรภาพเพื่อรักษาเขาตาปูไว้ให้ได้ ไม่ให้เกิดการพังทลายเหมือนแหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาหลายแห่งของประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมานะฮะ
เมืองเล็กๆไม่ใหญ่แต่หัวใจของคนไม่เบา
กระพูงาชื่อเก่าสืบเรื่องราวสองร้อยกว่าปี
ยุคอยุธยาตะโกลาเมืองท่าอย่างดี
ที่คุระบุรีตะกัวทุ่งรุ่งเรืองกันมา
ด้วยดีบุกลับค่าจึงนำพาให้น้ำประเดืองกลายเป็นเมืองแห่งความสุขนี้ที่พังงา สุขจริงสุขจังที่พังงา สุขตามประสาที่เราเป็น
อากาศสดชื่นทั้งเช้าเย็นออกซิเจนเหลือ
ป่าสวยเลไซกับทรายขาวภูเขาทอดยาวแลไม่เบื่อ ผู้คนเกื้อหนุนและจุนเจือสุขเหลือที่พังงา มีลาบน้ำคลองนาให้เดินหาของกินท้องถิ่น
ลาดลองและก็ฟินไปจนชินทุกอาทิตย์เลย
ที่ไทยเมืองกระปงทับบุตรคงงดงามอย่างเคย
เกาะยาวสวยจังเลยคนคุ้นเคยต้องชวนกันมา
ทุกคนจิตอาสาคนพังงาไม่ค่อยมากเรื่องจึงเป็นเมืองแห่งความสุขนี้ ที่พังงา สุขจริงสุขจังที่พังงา สุขตามประสาที่เราเป็น อากาศสดชื่นทั้งเช้าเย็นออกซิเจนเหลือเหลือ ฟ้าสวยเลไซกับทรายขาวภูเขาทอดยาวแลไม่เบื่อ ผู้คนเกื้อหนุนและจุนเจือสุขเหลือที่พังงา สุขเกินใคร ไหน เลยสุขจริงเอ่ยหัวใจ สุขสะอาดปลอดภัยอุ่นในใจนี้ สุขเพียงพอหนอเราสงบแต่ไม่เหงา ดีดี ใครได้อยู่ เมืองนี้โชคดีที่สุด สุขจริงสุขจังที่พังงา สุขตามประสาที่เราเป็น อากาศสดชื่นทั้งเช้าเย็นออกซิเจนเหลือเหลือ ป่าสวยเลไซกับทรายขาวภูเขาทอดยาวแลไม่เบื่อ ผู้คนเกื้อหนุนและจุนเจือสุขเหลือที่พังงา สุขเกินใคร ไหน เลยสุขจริงเอ่ยหัวใจ สุขสะอาดปลอดภัยอุ่นในใจนี้ สุขเพียงพอ นอเราสงบแต่ไม่เหงา ดีดีใครได้อยู่เมืองนี้โชคดีที่สุด เมืองพังงาของเราสงบแต่ไม่เหงา ดีดีเราได้อยู่เมืองนี้โชคดีที่สุด คนพังงาวันนี้โชคดีที่สุด
เพื่อนแท้แม้ไม่ชมต่อหน้า แต่ก็ไม่นินทาลับหลัง เพื่อนแท้จะทำให้เรารู้สึกดีในวันที่เรารู้สึกแย่ มิตรภาพที่แท้ทรูคือการอยู่โดยไม่ทิ้งกัน คบหมาเป็นเพื่อนดีกว่าคบเพื่อนหมาหมา ในวันที่เราแย่ขอแค่เพื่อนแท้อยู่ข้างเรา ทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงจะบินสูงได้ไง เพื่อนไม่สนิทจะคิดว่าหนูเป็นใบ้ เพื่อนรู้ใจจะคิดว่าหนูเป็นบ้า คบแฟนมากี่คนก็ไม่ทนเท่าเพื่อนกู มีเพื่อนดีชีวิตก็ร่าเริง มีเพื่อนขาดขาดเกินเกินชีวิตก็บันเทิงยาวไป เพื่อนรวยหรือเพื่อนจนกูคบหมดยกเว้นเพื่อนทรยศกูรับไม่ไหว เพื่อนแท้มีน้อย เพื่อนสติเต็มร้อยก็เช่นกัน เพื่อนเจ็บใครจะยอม เพื่อนปลอมใครจะเอา เพื่อนแท้ไม่ต้องรักกันมากมาย ขอแค่รักกันไปจนวันตายก็พอ
ปั้นข้าวเหนียวแม่ให้กินกับหมกฮวก สอนจากบวกฝากดงดงบอกอี มีผักกินูนมีเจียวบองกินแซ่บดี ส่วนกัวกุจีห่อไว้เอาไปโรงเรียน ปั้นข้าวเหนียวแม่ให้กินกับชิ้นหลอด ยำกอดกอดเฝ้ายำไปหาเมียน นี่สวยแล้วคู่สิทธาทาเฝ้าเปลี่ยน เสื้อนุ่งเฮียนตัวเก่าย้อนเฮาจน ถึงลำบากส่ำใด ใจยังสู้ ย้อนเฮาอยู่กลางป่าพันนาสน เฮ็ดเวียกไปนำเฮียนไปนำย้อนเฮาจน เกิดเป็นคนต้นสู้กันต่อไป ปั้นข้าวเหนียวแม่ให้กินกับปิ้งปลาแห้งหอดยามแลงป้อนน้องยามห้องไห้ ยำเจ้ายำน้องลาอ้ายสิพาไป เล่นบอกลี่และไล่ในวัดเอ่ย ถึงลำบากส่ำใด ใจยังสู้ ย้อนเฮาอยู่กลางป่าพันนาสน เฮ็ดเวียกไปนำเมียนไปนำย้อนเฮาจน เกิดเป็นคนทนสู้กันต่อไป ปั้นข้าวเหนียวแม่ให้กินกับปิ้งปลาแห้งหอดยามแลงป้อนน้องยามห้องไห้ ยำเจ้ายำน้องลาอ้ายสิพาไป เล่นบอกลี่เล่นไล่ในวัดเอ่ย ยำเจ้ายำน้องลาอ้ายสิพาไป เล่นบอกลี่เล่นไล่ในวัด เอ่ย
ในวันที่เราแย่ ขอแค่เพื่อนแท้อยู่ข้างเรา คบแฟนมากี่คนก็ไม่ทนเท่าเพื่อนกู มีเพื่อนดีชีวิตก็ร่าเริง มีเพื่อนขาดขาดเกินเกิน ชีวิตก็บันเทิงยาวไป เพื่อนรวยหรือเพื่อนจนกูคบหมด ยกเว้นเพื่อนทรยศกูรับไม่ไหว เพื่อนแท้มีน้อย เพื่อนสติเต็มร้อยก็เช่นกัน เพื่อนแท้ไม่ต้องรักกันมากมาย ขอแค่รักกันไปจนวันตายก็พอ
เมืองเล็กๆไม่ใหญ่แต่หัวใจของคนไม่เบา
กระพูงาชื่อเก่าสืบเรื่องราวสองร้อยกว่าปี
ยุคอยุธยาตะโกลาเมืองท่าอย่างดี
ที่คุระบุรีตะกัวทุ่งรุ่งเรืองกันมา
ด้วยดีบุกลับค่าจึงนำพาให้น้ำกระเดื่องกลายเป็นเมืองแห่งความสุขนี้ที่พังงา สุขจริงสุขจังที่พังงา สุขตามประสาที่เราเป็น
อากาศสดชื่นทั้งเช้าเย็นออกซิเจนเหลือ
ป่าสวยเลไซกับทรายขาวภูเขาทอดยาวแลไม่เบื่อ
ผู้คนเกื้อหนุนและจุนเจือสุขเหลือที่พัง
เกื้อหนุนและจุนเจือสุขเหลือที่พังงา มีหลาบน้ำคลองนาให้เดินหาของกินท้องถิ่น
ลาดลองและก็ฟินไปจนชินทุกอาทิตย์เลย
ที่ท้ายเมืองกระปงทับบุตรคงงดงามอย่างเคย
เกาะยาวสวยจังเลยคนคุ้นเคยต้องชวนกันมา
ทุกคนจิตอาสาคนพังงาไม่ค่อยมากเรื่อง จึงเป็นเมืองแห่งความสุขนี้ ที่พังงา สุขจริงสุขจังที่พังงาสุขตามประสาที่เราเป็น อากาศสดชื่นทั้งเช้าเย็นออกซิเจนเหลือเหลือ ฟ้าสวยเลไซกับทรายขาวภูเขาทอดยาวแลไม่เบื่ อ ผู้คนเกื้อหนุนและจุนเจือสุขเหลือที่พังงา สุขเกินใคร ไหน เลยสุขจริงเอ่ยหัวใจ สุขสะอาดปลอดภัยอุ่นในใจนี้ สุขเพียงพอ หนอ เราสงบแต่ไม่เหงา ดีดีใครได้อยู่เมืองนี้โชคดีที่สุด สุขจริงสุขจังที่พังงา สุขตามประสาที่เราเป็น อากาศสดชื่นทั้งเช้าเย็นออกซิเจนเหลือเหลือ ป่าสวยเลไซกับทรายขาวภูเขาทอดยาวและไม่เบื่อ ผู้คนเกื้อ